สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد رسولا اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตาม รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้พวกเราได้มีโอกาสมาพบเจอกันนะครับยะซากุมุลลอฮุคอยรอนทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุน วิทยุเสียงอิสลามวิทยุ เสียงสันตินะครับหรือเราก็จะคุ้นกันนะว่าวิทยุเสียงอิสลามเนี่ย ก็ ในฐานะที่ผมก็เป็นหนึ่งใน วิทยากรแล้วก็รวมถึงเป็นประธานจัดงานนะครับ ครั้งหลังๆมาเนี่ยก็จะเป็นผมนี่นะรับผิดชอบ และก็รวมถึงท่านอื่นด้วยนะครับก็รู้สึก ตื้นตันใจนะยะซากุมุลลอฮุคอยรอนที่พี่น้องให้การ ดูแลสนับสนุนวิทยุอย่างดีเป็น เรื่อยมานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เรายังอยู่ในการ สอนเรื่องของมุฮัรรอมะมินันนิซะก็คือหญิงที่ถูกห้ามจากการแต่งงาน หญิงที่ถูกห้าม จากการแต่งงาน นะก็อยู่ในหมวดที่อาจจะมีความแตกต่างกัน นะในเรื่องของความเชื่อบางประการ ซึ่งในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่าชาวคัมภีร์หรือว่าอะห์ลุลกิตาบ เป็นคำเรียกแบบรวมๆนะคำว่าชาวกีตาบก็หมายถึงบุคคลที่ได้รับคัมภีร์กลุ่มชนที่ ได้รับคัมภีร์และคัมภีร์ตรงนี้พี่น้องก็ไม่ได้คัมภีร์ อะไรล่ะคัมภีร์กระบี่หยกอะไรไม่ใช่ <laughs> แต่นั่นหนังจีนเนาะ คัมภีร์ตรงนี้หมายถึงอะไรครับก็คัมภีร์จากฟากฟ้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับ บรรดารอซูลต่างๆผ่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามญิบรีลเนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการนำ วะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้ รอซูลทุกท่านนะครับ ทุกคนเลย ทุกคนรู้จักญิบรีล นะ รวมถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือหน้าที่ของญิบรีลสุดท้ายก็คือให้กับนบีมุฮัมมัดเพราะเป็นนบีเป็นรอซูล ท่านสุดท้ายแล้วคอตามันนบียีนวัลมุรสลีน เป็นรอซูลที่คอต่ำก็คือปิดแล้วไม่มีดังนี้ไม่มีอีกแล้ว นะคอต่ำนี่ก็ประทับตาใช่ไหม คอตามันนบียีนเป็นรอซูลท่านสุดท้าย ใครก็แล้วแต่ที่ประกาศตนว่าเป็นรอซูลถัดจาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือบุคคลที่กัซซาบเป็นคนที่โกหก ดังเช่นมุซัยละมะอันกัซซาบ ได้ทำการประกาศตนว่าเป็นรอซูล หลุดสุดท้ายพี่น้องครับหัวก็หลุดออกจากบ่า ถูกตัดคอถูกประหารถือว่าเป็นกบฏ และสร้างความเสียหาย ต่อศาสนานั้นใครก็แล้วแต่พี่น้องจะยุคไหน สมัยก่อนผมจำได้นะครับเคยมี คนบ้าๆบอๆนั่นแหละพี่น้องนะไปประกาศตัวเป็นรอซูล แถวภาคใต้นะตอนหลังคณะกรรมการอิสลามก็ลงเลย ไปจัดการแล้วก็ปราบที่ไหนได้คนบ้าพี่น้องแต่มันสำคัญคือไอ้คนตามเลยดิ บ้ากว่าหรือเปล่า รอซูลอะไรดูดไปจากอัลลอฮฺอักบัร งง เสื้อไม่ใส่ดูดใบจากนะ ทำตัวโกโรโกโสสกปรกนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ นะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีของเราเนี่ยเต็มไปด้วยกับมารยาทอันสวยงาม นะ แต่แน่นอนแหละ เราเนี่ยไม่ทันนบีแต่เราเรียนรู้จากคุณลักษณะหรือการปฏิบัติหรือหะดีษที่นบีนั้นได้บอกได้สอนกับพวกเรา คราวนี้คนที่เป็นอะห์ลุลกิตาบเนี่ย พี่น้องนะคือระหว่างอิสลามกับอะห์ลุลกิตาบเนี่ยมันเรียกว่ามันใกล้กันเหลือเกิน มันใกล้กันเหลือเกินอีกนิดเดียวก็ จะเป็นมุสลิมอยู่แล้ว แต่สำคัญก็คือการยอมรับปฏิญาณตนว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น ศาสนทูตของพระองค์ เราไม่ได้บอกว่าชาวคัมภีร์ต้องปฏิเสธศาสนทูตของพวกเขา ชาวยะฮูดต้องปฏิเสธนบีมูซาชาว นาซอรอต้องปฏิเสธนบีอีซาไม่ใช่ นับรวมหมด แต่คุณต้องยอมรับ การเป็นรอซูลของ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเนี่ย เห็นไหมก็เพิ่มขึ้นมา เดิมเนี่ยเป็นปัญหาไม่ไปแก้แต่ต้องเพิ่ม ท่านนบีของเราก็กลายเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดซึ่ง สมัยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มียะฮูดมียิวเนี่ย ได้เปลี่ยนมาเป็นมุสลิมก็คืออับดุลลอฮ์บินซาลามรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ระดับ เป็นบุคคลที่รู้คัมภีร์ของพวกเขาเป็นคนที่ รู้หลักการและรู้นิสัยใจคอของพวกเขาเป็นอย่างดีด้วย นะอันนี้ก็ถูกกล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์อาลอิมรอน นะ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เรื่องราว การแต่งงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกติธรรมชาติวิสัยของมนุษย์นะ เมื่ออยู่ในวัยที่ เจริญพันธุ์และเจริญพันธุ์แปลว่าอะไร อยู่วัยหนุ่มวัยสาว เขา ก็อยากที่จะสร้างครอบครัวและก็มีชีวิตคู่ ดังนั้นเนี่ยอิสลามจึงกำหนดนะครับว่าใครที่แต่งงานได้ใครคนไหนแต่งไม่ได้แต่งแล้ว แบบไหนมีเงื่อนไขอะไร หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีการกำหนดเอาไว้ถึงการ แต่งงานกับชาวคัมภีร์ แต่งยังไงอ่ะใครแต่งกับใครเดี๋ยวต้องมาดูในรายละเอียดนะ ส่วนหลักการของศาสนาเนี่ย แน่นอนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เป็นหลักการที่อัลลอฮ์ได้กำหนด นะ ส่วนบางเรื่องเนี่ย เราจะไม่ได้กระทำก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะ ฝ่าฝืนอัลลอฮ์นะ นึกออกไหม บางเรื่องเนี่ย เอาไว้ต้องอะไรมาก เรื่องจิฮาดเนี่ยเอาจิฮาดแบบฟีซาบิลิละที่บิสซิละใช้อาวุธเนี่ย พี่น้องรุ่นโตกีโตวางเราก็ไม่ได้ไปรบกับใครอยู่แล้วนะ อัลฮัมดุลิลละห์เราอยู่ในประเทศไทย นะยิ่งมุสลิมแถว กรุงเทพเราด้วยนี่นะ ก็ไม่ต้องไปจิฮาดอะไรแบบนั้นแต่ถามว่าหลักการของเรามีไหมมีแต่เราไม่ได้ทำเพราะว่ามันด้วยกับสภาพ ความเป็นอยู่นะหรือบริบทในขณะนั้น เช่นเดียวกันเนี่ย บางคนบอกพออาจารย์แปลเรื่องการแต่งงานกับชาวคัมภีร์อัลลอฮ์อาจารย์ฉันจะฟะดีลัตข้อนี้หน่อย แล้วมุสลิมข้างบ้านน่ะดีๆเนี่ยฮาฟิซอท่องกุรอานได้30 ยุตไม่เอา จะไปเอาหัวอะไรเอาหัวทอง <laughs> เห็นแหม่มที่ไหนปั๊บ เนี่ยแหละชาวคัมภีร์อัลลอฮ์จริงหรือเปล่าคัมภีร์จริงหรือเปล่า คัมภีร์ไหนอ่ะ มาเมาอยู่ที่อะไรที่พัทยาเนี่ย ที่รัสเซียมั่งอเมริกามั่ง อังกฤษมั่งนี่ใช่ชาวคัมภีร์ที่อนุญาตให้แต่งงานใช่หรือไม่ หรือพวกนี้เนี่ยหลุดพ้นจากความเป็นชาวคัมภีร์ไปแล้ว คือกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าศาสนาเนี่ย มันอยู่ที่ตัวของคนที่จะปฏิบัตินะว่าเขายึดถือมากแค่ไหน มันไม่ได้อยู่ที่ปาก ถูกไหมอยู่ที่การปฏิบัติเหมือนกับเราบอกว่าเนี่ยเป็นมุสลิมที่มีความเคร่งครัดยี่เนี่ยเขาเคร่งครัดมากเลยผมเป็นมุสลิมที่เคร่งครัดสมมติเขาบอก แต่ปรากฏว่าบวชไม่ถึงเวลารอมฎอนไม่บวชปากมันใช่ ถึงเวลาละหมาดอัลลอฮ์นู่นอยู่ท้ายนานู่น ไอ้อย่างเงี้ยพี่น้องมันจะเรียกว่าเป็นมุสลิมที่ดีที่เคร่งครัดได้ไหมล่ะ ถูกไหม ดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความเข้าใจของเราแต่มันอยู่ที่การปฏิบัติของเขา นะครับ อนุญาต ให้ชายมุสลิมวงเล็บชายนะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะ ไม่ให้อนุญาตให้ผู้หญิงไปแต่งกับผู้ชายของเขานะ อนุญาตให้ชายมุสลิมไปแต่งงานกับหญิงอิสระชาวคัมภีร์ได้วงเล็บชาวคัมภีร์ เพราะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ตรัสเอาไว้แล้วตอนนั้นชาวคัมภีร์เองก็อาศัยอยู่ร่วมกันในมะดีนะห์ อยู่ด้วยกันนั่นแหละ นะเมืองนัสรอนก็อยู่ทางตอนใต้นั่นเมืองของที่มีนัสรอเยอะ ใน มะดีนะห์เองก็มี ยิวมียะฮูดอยู่โดยเฉพาะ3ตระกูลหลักๆกอยนูกอ บานูกุรอยซอ บานูนาซีร3ตระกูล นะ ก็อาศัยปนเปกันอยู่มีชุมชนมีตั้งเป็นนิคมอยู่นะเป็นชุมชนอาศัยอยู่ปนกันนั่นแหละ ดังนั้นไอการที่จะแต่งงานกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้แปลกอะไร แต่ทุกวันนี้พี่น้องครับเข้าไปเมืองมะดีนะห์มีไหมไม่มีแล้ว เป็นเมืองที่ ไม่มีคนที่ไม่ใช่มุสลิมอาศัยอยู่ สองเขตเนาะมักกะฮ์กับมะดีนะห์ เป็นเขตตะเนาะฮารอมนะ อนุญาตให้ชายมุสลิมเนี่ยแต่งงานกับหญิงอิสระชาวคัมภีร์ได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ใช้คำว่าอนุญาตไม่ได้เป็นว่าฟาดีละห์ต้องไปทำนะ ส่งเสริมไม่ทำไม่ใช่นะ ที่ดีก็คือแต่งงานกับหญิงที่เป็นมุสลิมะ เป็นมุมินะ เป็นมุฮซินมุฮซินาต เป็นคนที่ ดีมีอีหม่านเป็นคนที่เป็นป้อมปราการ ต่อความ ผิดความชั่วต่างๆให้กับผู้ที่เป็นสามี มุฮซอนนะหญิงมุฮซอนเขาเรียก อัลยาวมะอุฮิลละละกุมุตฏอยยิบาต อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลยาวมะอุฮิลละละกุมุตฏอยยิบาต วะฏออามุลลซีนอูตุลกิตาบะฮิลลุลละกุมวะฏออามุกุมฮิลลุลละฮุม วัลมุฮศอนาตุมินัลมุมินาติวัลมุฮศอนาตุมินัลลซีนอูตุลกิตาบะมินกับลิกุม อิซาอาตัยตุมูฮุนนะอุจูเราะฮุนนะมุฮซินีนะฆอยร มุฮซินีน غير مسافحين ولا متخذي أخدان วันนี้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายได้ถูกอนุมัติให้แก่พวกเจ้าแล้ว พี่น้องนะ ข้อที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นสิ่งฮาลาลนั่นคือสิ่งที่ดี ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีอัลลอฮ์จะกำหนดให้เป็นของฮาลาลได้ไหมไม่ได้ นี่คือกฎข้อหนึ่งนะ ว่าสิ่งใดที่ฮาลาลย่อมเป็นสิ่งที่ดี ส่วนจะดีไม่ดีแต่ละคนอันนี้ก็ต้องแยกกัน บางคนบอกอาจารย์น้ำตาลเนี่ยฮาลาลเนาะฮาลาลน้ำตาลทำไมไม่ฮาลาลล่ะแต่ถ้าคนเป็นเบาหวานก็เรียบร้อยพี่น้องกินไปก็งานเข้า ถูกไหม มันฮาลาลโดยทั่วไปเนี่ยแต่ตัวเราร่างกายเราเนี่ยไม่เหมาะกับน้ำตาลเพราะเป็นโรคนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะแต่โดยเอาซ้อนเดิมของมันฮาลาลกาแฟบางคนกินอัลลอฮ์กระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงทำงานแม่อัลลอฮ์วักบัด ตาแข็งเลยขับรถขับราใสเป็นตาตะกแตน แต่พอบางคนนี่กินไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยใจสั่นอัลลอฮ์ทำงานไม่ได้เลย จะเป็นจะตายเอา ดังนั้นจะเห็นว่าของฮาลาล โดยเอาซ้อนเดิมของมันเนี่ยบางครั้งบางคนก็อาจจะไม่เหมาะกับมันก็ได้เป็นของแสลงเป็นของที่กินแล้วแพ้ซีฟู้ดพี่น้องรู้จักนะ อะไร กุ้งเอ่ยปลาหมึกเอ่ยปลาทะเล บางคนบอกอาจารย์ชายหาดนับไหมชายหาดเอามากินที่ไหนล่ะเอาสัตว์ทะเลสิ แต่บางคนกินไปเท่านั้นแต่ปากบวม คัน อาจารย์นี้มันจะฮาลาลไหมล่ะมันฮาลาลแต่เราเนี่ยแพ้ กินแล้วเป็นอันตรายอันนี้ห้ามเฉพาะเรา วันไหนที่เรา หายป่วยแล้วก็กินได้ ของแสลงของแพ้อันนี้ก็ต้องดูแต่ตามละแต่ละบุคคล นะ วันนี้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายได้ถูกอนุมัติแก่พวกเจ้า อะไรบ้างอัลลอฮ์บอกและอาหารของบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์นั้นเป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้าแปลว่าพวกนี้เนี่ยเวลาเชือดสัตว์กินได้นะพี่น้อง เขาเชือดไก่เชือดแพะมาเนี่ยเป็นชาวคัมภีร์นะ เอามาให้เราเนี่ยกินได้ แต่ต้องเป็นชาวคัมภีร์จริงนะ <laughs> ไม่ใช่เห็นหัวตรงทองปั๊บเขาชาวคัมภีร์เลยไม่ใช่นะ และอาหารของพวกเจ้าก็เป็นที่อนุมัติของพวกเขาอันนี้ไม่แปลก และบรรดาผู้หญิงบริสุทธิ์ในหมู่ผู้ศรัทธาและบรรดาหญิงบริสุทธิ์ในหมู่ผู้ที่ได้รับคัมภีร์ก่อน จากพวกเจ้าก็เป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้าด้วย แต่ก่อนที่อัลลอฮ์จะบอกถึง หญิงบริสุทธิ์ ในหมู่ชาวคัมภีร์เนี่ยอัลลอฮ์บอกใครก่อนมุฮซีนาต มุฮซอนาตขอโทษที มุฮซอนาต วัลมุฮซอนาตุมินัลมุมินาติ มุฮซอนาตก่อน มินัลมุมินาต อันนี้คืออะไรหญิงบริสุทธิ์ หญิงบริสุทธิ์หญิงที่เป็นคนดีบริสุทธิ์ในหมู่ผู้หญิงที่ศรัทธาด้วยกัน เริ่มอันนี้ก่อน อันนี้คือขอเป็นสิ่งที่ส่งเสริม ส่วนอนุญาตเนี่ยหลัง ก็คือหญิงที่บริสุทธิ์ในหมู่ผู้ที่ได้รับคัมภีร์ก่อน นะก่อนพวกเจ้า นะพวกแน่นอนว่าเขาก็จะมีความเคร่งครัดในศาสนา พูดง่ายๆว่าศาสนาแทบจะเหมือนกันเลยพี่น้องมีบวชมีละหมาดเหมือนเราเลย นะแต่งกายมิดชิดเหมือนกันเลย นะ มีความเคร่งครัดในศาสนามีความเชื่อใน พระเจ้าเหมือนกัน นะ เสร็จแล้วเราบอกไงต่อว่า เมื่อพวกเจ้าได้มอบให้แก่นางซึ่งสินสอดของพวกนางในฐานะผู้ที่แต่งงาน ก็คือมะฮัดนั่นแหละ นะ และให้อันนี้ในฐานะแต่งงานนะพี่น้องไม่ใช่ซื้อบริการนะไม่ใช่นะไม่ใช่ผู้หญิงที่ขายบริการไม่ใช่ ให้เป็นมะฮัด สำหรับการแต่งงาน มิใช่ผู้ที่ทำซินา มุซาฟิฮีนะวะลามุตตะคิซีนะอัคดาน นะ เป็นผู้ที่ทำซินาหรือเป็นพวกที่เขาเรียกว่า เล่นแฟน นะเล่นแฟนเล่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่งงาน ให้ถูกต้อง นะครับ มิใช่ยึดเอานางเพื่อเป็นการทำซินาลับๆก็คือแฟน คบกัน ไว้ทำซินาพอเบื่อแล้วก็เลิก แต่อาจจะมีเหมือนกันไปถึงแต่งงานก็มีแต่ก่อนจะไปแต่งงานเนี่ยซินามาก่อนเลี้ยว นั้นจึงไม่แปลกนะพี่น้องว่าบางคนคบกันเนี่ย ทำไมคบกันนานแต่พอเวลาแต่งงานแล้วเลิก ก็ไอตอนที่คบกันเนี่ย มันไม่ได้มีความผูกพันในทางด้านจิตใจมันมีแค่ผูกพันด้านกายอย่างเดียวก็คือไปซินาอย่างเดียว แต่พอเวลาแต่งงานปั๊บมันใช้ใจเข้ามาเมื่อใช้ใจเข้ามามันก็ปรับตัวกันไม่ได้มันก็เลิก บางคนนี่งงนะพวกดาราเนี่ยบางทีมีนะ เป็นแฟนกันเนี่ย10 กว่าปีนะพอแต่งงานได้ปีเดียวเลิกพี่น้อง <laughs> งง นะนั้นการแต่งงานนี้ถือว่าเป็นอาลาก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นเพราะมันเรื่องไม่ได้รวมแค่เรื่องของความผูกพันด้านร่างกายเนี่ยมันรวมถึง จิตใจด้วยนะครับ อิบนุมุนซิรได้กล่าวว่าไม่มีข้อห้ามใดๆจากคนรุ่นก่อนๆที่จะห้ามในเรื่องดังกล่าวรายงานจากอับดุลลาห์อิบนุอุมัรบอกว่าเขาได้ถูกถามเกี่ยวกับชายคนหนึ่ง แต่งงานกับชาว นัสรอนีและก็ยะฮูดีเขาตอบว่า ผู้หญิงนะที่เป็นนอซอรอและเป็นยะฮูด อัลลอฮ์ทรงห้ามหญิงที่บูชาเจวิตแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาชาย และฉันไม่ทราบถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดในเรื่องของการชีริกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะกล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้าของนางคือนบีอีสาอัลลอฮฺอักบัรถ้ามีผู้หญิงคนไหนเนี่ย จะอ้างว่าเป็นนอซอรอจะอ้างว่าเป็นยะฮูดีแล้วบอกว่าศาสนทูต แทนที่จะเป็นศาสนทูตเนี่ยนะ เป็นอะไร เป็นพระเจ้า ยกนบีเป็น พระเจ้านี่คือชีริกแล้ว หรือคนหนึ่งคนใดบอกว่า หรือคนหนึ่งคนใดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ อัลกุรตูบีได้กล่าวว่าอันนูฮาสได้กล่าวว่านี่เป็นคำกล่าวที่ออกไปจากคำกล่าวของกลุ่มคนที่ยึดถือเป็นหลักฐานได้ และกล่าวว่าอนุญาตให้แต่งงานกับหญิงชาวคัมภีร์ได้ จากบรรดาซอฮาบะห์ก็มีตัวอย่างเช่นอุสมานตอลฮะอิบนุอับบาสยาบิดฮุซัยฟะห์ จากคนรุ่นหลังซอฮาบะห์ก็มีตาบีอีนเช่นซาอิดอัลมุซัยยิบซาอิบนุจูเบรฮัสซันอัลฮัสซันอัลมุจาฮิดตอวุสอิกริมะห์ อัชชะบีอัตตอลฮะ อัตตอฮาตอัตตอฮากแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ตามหัวเมืองต่างเขาก็แต่งนะ แต่ประเด็นก็คือเขาก็จะพาเข้ามานั่นแหละ ฉะนั้นในองค์การนี้เนี่ยจึงไม่ขัดแย้งกันเพราะตามที่ปรากฏชัดของคำว่าอาเชรกูจะไม่คุมไปถึงชาวคัมภีร์ ต้องเป็นคัมภีร์ที่บริสุทธิ์นะไม่มีชีริกนะ ถ้าคัมภีร์แบบมีการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งทำชีริกไปแล้วเนี่ย เชื่อว่า นบีอีซาเป็นพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามาจะมาแต่งงานแบบใช้อ้างว่าเป็นชาวคัมภีร์ไม่ซ้อหรอกเพราะถือว่าเป็นชีริกแล้ว นะอันนี้นับเป็นมุชริกไม่ใช่นับเป็นอาลุลกีตาบ เราเป็นอาลุลที่แบบ ยึดโยงกับคัมภีร์ในแบบฉบับแท้ๆเลย ซึ่งก็บอกกับพี่น้องนะว่า มันจะมีไหมล่ะแบบนี้อาจจะมีแต่ดูน้อยมากนะครับ เป็นนอซอรอที่อยู่ในสายหนึ่งนะ ซึ่งค่อนข้างจะใกล้เคียงกับมุสลิมมากๆเลย ก็มีนะ เนี่ยอาจจะเป็นข่าวคัมภีร์ที่อะไรที่ยังหลงเหลืออยู่นะ อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน